กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี FC เบิร์ดสุภูสุคนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามเที่ยงพี่น้อง มาชาปลาพี่น้องเอ้ย <laughs> ชาปลาในห้วยนาเฮานี่แหละพี่น้อง อันนี้คือสะพานหรือว่าขัวบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย น้องเต้า แม่น้องแพรพี่น้อง น้องบิวกับน้องบิ๊กบูมเป็นผู้โต่งพี่น้อง บิ๊กบูม <laughs> แม่น้องแพรเก็บหอยพี่น้องเอ้ยหอยหลายดีโอ้ นี่พี่น้อง หอยจับกุ๊บกุ๊บกุ๊บอยู่พี่น้องเอ้ย หลายแห้งพี่น้องเอ้ยหอย กำลังเก็บพี่น้องเอ้ย อ๋อน้องสติเก็บหอยมันเลยได้บักหลายเติบ
สบายดีปะโล
โอ้แม่น้องแพรเก็บได้บักหลายพี่น้องเอ้ย
สบายดีปะลุง
จักสิมีปลาบ่มีปลาดอกพี่น้องเอ้ยผู้ โอ้ต้องหล่นมากกับเสียงดังครึมครึมครึม เถอะพี่น้อง หอยก็ได้บักหลายเติบเลย ตอนนี้ก็บกเลยพี่น้องเอ้ยโอ้น้องสติกำลังเก็บพี่น้องเอ้ย มีอยู่ น้องสันติกำลังเก็บอยู่พี่น้องเอ้ย อุ้ยไปยังไงนะปลาข้อนะ น้องสันติกำลังเก็บพี่น้องเอ้ย ดูดปกเรียบร้อยเลย น้องสติได้ปลายังไงนะ โอ้ข้อ ได้ไปแล้วตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ครับมันได้อยู่ มีหลายอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าน้ำมันบุกบ่ค่ะ หอยก็มีพี่น้อง ปลากดปลาขะแยงพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันโตบ่ใหญ่ปานใดเนาะ มีอยู่ปลาขาวปลานะพี่น้อง ปลาขอก็มีพี่น้องเอ้ยก็ได้ตัวหนึ่งแต่เห็นหลายโตอยู่
ระวังผมปลาดุกเด้อ
น้องแพรได้นะน้องแพร อุ้ยปลาปลากระลายังบ่ได้เลยว่ะ ปลาลอยไปลอยมาคือไปจับเอา ตีนน่ะโอ้ดิ้นแดดๆอยู่
โอ้ยจะมองจับสองมือตัว
กำลังหาเขี่ยหาพี่น้องเลย เข็งปลาคอ น้องบิวได้ปลานิล มันเป็นน้ำห้วยพี่น้องเอ้ย ทงหยอกทงยางมันก็ไหลมาจากมันมาแต่ไสแหละ ไหลมามันข้าง เป็นขี้เหงื่อเป็นใบไม้ใบตอง เฟืองก็คือสิไหลมาจากหน้าเขานี่แหละพี่น้องเอ้ย ปลากระบอนยุบยับยุบยับอยู่พี่น้อง แต่น้ำมันยังหลายยังเอาบ่ได้ ตอนนี้ก็กำลังซอกหาอยู่พี่น้อง อยู่แถวขี้ตม กำลังซอกหาน้องแพรได้จักโตแหละ บ่เห็น โอ้ย นี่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 ตัวนี้ใบตองนี่ดิ้นเด็บๆอยู่ เห็นดิ โอ้ น้องสันติก็ได้ปลาดุกพี่น้องเอ้ย
เอาคู่ไม่ใช่
ไม่ใช่มันยังขึ้นบุ้งนัวโอ้ปลาดุกนาพี่น้องเหลืองอุ้ยหุยเลย เหยียบปลาอีก เบิ่งนำกันพี่น้องปลาหยัง
บ่ทันปะลุงเลย
นี่ ปลาเสื่อมว้าว เด้ๆๆ หั้นมันลี้อยู่แถวแคมตะพัง มันดุดอยู่ตามขี้ตม มันลี้อยู่แถวตะพัง มันลี้อยู่แถวไม้ อยู่แถวหญ้าพี่น้อง ตามขี้ตมซ่อนอยู่ นี่โตนี้ โอ้
เสร็จโจร
แม่น้องแพรก็มาจับ
สบายดีพี่น้อง มาจับปลารอบเที่ยง
โตเห็นหลายโตอยู่เด้ ปลาข่อ บ่ฮู้มันไปลี้อยู่ไส
โอ้ เหยียบเป็นหัวแป
เหยียบปลาหัวแปอีก กำลังพากันหาเก็บพี่น้องเอ้ย หาค้นหาซอกหา มันต้องลี้อยู่แถวนี้แหละ
ได้อีกแล้วปลาลุงเอ้ย ได้ยัง
ปลานิล โอ้ <coughs> แม่น้องแพรเห็นปลาดุกพี่น้อง ลี้ในเฟือง อู้
อย่าตีลูก อย่าตี อย่าตี
เบิ่งนำกันพี่น้อง สิได้หรือบ่ สิบ่ได้
โย
หือ
เอามาดูสะพานน่ะ นี่
ใช่ฮะ โอ้ สุดยอด ดุกใหญ่เติบพี่น้อง
นี่ปลาลุง
โอ้ ปลาขะแยงพี่น้องเอ้ย น้องบิว
มันต้องอยู่แถวนี้ มันสิไปไส เฮาเห็น
เอาขึ้นไปเทิงพู้น เฟืองถิ่มขึ้นเทิง มันลี้ตามเฟืองพี่น้องเอ้ย มาทางนี้พัด อ๋อ น้องสันติได้อีกแล้ว ไสฮะ โอ้ ปลาดุกใหญ่พี่น้อง ปลาดุกนาพี่น้องเอ้ย มีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ หมานอยู่เด้อพี่น้อง ความจริงก็เป็นหนองน้อยๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย เป็นหนองบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันเลิกเพียงหัวเข่าเลยพี่น้อง เฮาก็เลยเห็นปลาบ่อนก็เลยสูบเบิ่ง บ่สูบเกีย เอาคุซะออกก็ได้ พอสูบขึ้นปมมันใหญ่ แล้วมันอันนั้นแหละ มันบ่ขึ้นนะ ขึ้นบ่หลาย หาเลาะเบิ่งแถวแคมก่อน พากันงมปลาพี่น้องเอ้ย กองขัวหรือกองสะพานพี่น้อง <laughs> สะพานทางเข้าบ้านพี่น้องเอ้ย อยู่นาเฮาเองแหละพี่น้อง ห้วยนาเฮาเอง ปลาอะไรเอ่ย ตอนนี้กำลังงมกันอย่างม่วนซื่นเลยพี่น้องเอ้ย ไผสิหมานไผสิได้พี่น้อง แม่น้องแพรได้ปลายังนะ ปลาเข่งปลาหมอพี่น้อง โอ้ มีอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย คือว่ามันหมานอยู่พี่น้อง นี่พี่น้องนี่ ปลาดุกปลาข่อปลานิลพี่น้องเอ้ย กำลังหาอยู่พี่น้องเอ้ย
แต่ปลาเค็งไข่
ไปปลาน้องแพรได้ปลาเข่งไข่
กัด
ปั๊บบ่ถืกขู่ซ้ำ
โอ้ปลาเค็งไข่กัดมึงดู
ไม่ใช่ฮะ
โอ้
ปลาเบิ่งเบิ่ง เอาขี้ต้มเอาให้ปลาลุงมึงดูหา หาไหน
มันขี้มันบอกกู
ไม่ใช่ฮะ ปลาเข็งไข่อีหลี เอาเมียน โอ้โต ฮะ เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว เห็นปลาดุก เห็นปลาดุก มันหลีแต่เฟืองตามอันนี้พี่น้องเอ้ย ตามหลืบตามซอก
นี่นะ
แม่น้องแพรได้อีกแล้ว ปลาเข็ง อ๋อ น้องแพรได้อีกเลย
ปลาเข็งคือเขา
อีดุกได้สอง
ไข่อีกเลย ไข่อีกเลย
อ้าว บ่ได้ได้หาเจ้าก็ได้
ไม่ใช่อ่ะ เด้อ โอ้ ไข่เนาะ เอาเนี่ย
หาบ่เห็น น้ำยังเลิก ที่จักอีตอน
สูบน้ำขึ้นอีกหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
นี่ก็เริ่ม
โอ้
ได้แล้ว ปลาค่อ
สูบน้ำออกอีกพี่น้องเอ้ย โอ้ น้องแพรก็ได้อีก ปลาเข็งแม่ไข่ แน่ๆๆ โอ้ ปลาเข็งแม่ไข่ตัวใหญ่เลย
ไข่สามตัวเดี๋ยวมาดูเลย
ว้าว กำลังงมพี่น้องเอ้ย สูบน้ำออกนำ
แค่หาจานก็ไข่
โอ้ ใช่ฮะ เบิ่งเบิ่ง อ๋อ ถ้าปลาดุกพี่น้องเอ้ย โอ้ ได้อีกแล้วปลาค่อ โอ้ น้ำบกลงเลยได้เลยได้พี่น้องเอ้ย หานี่แต่เขาว่า เออ ว้าย บ่ได้แล้วแพ้ น้องแพ้บ่ได้ <laughs> เห็นแล้วปลาค่อพูกลงอยู่เพิ่นบ่ได้ นี่พี่น้อง ปลาเข็งพี่น้องเอ้ย เข็งแม่ไข่คือร้านหวานเลยพี่น้องเอ้ย มีท้องเบ้งๆ ปุ่งเลยพี่น้อง
เอาโป๊ะมาแล้ว
เอาถุงยางปกเมียนตีบ่ให้มันพงใช่ฮะ กำลังงมกันม่วนซื่นเลยพี่น้อง
นี่ได้อีกแล้วปลาดุก
อ๋อฮะ
ปลาดุกแม่ไข่
พูดนะ
อะไรปลาขอ บอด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 
มอดน้ำไหลลงมาขึ้นไหน เอาขวดเมียนเออปกไว้บ่ให้มันพง
ลูกนี่
เห็นไปเลยพี่น้องเอ้ย เอานำมาเต็งไว้ บ่เอากระสอบไปแหละ
ตัวนี้มันนักนะ
เออเต็งรถ
แล้วก็เจ้า
เต็งไว้บ่ให้มันพงใส่ขี้ต้มพงใส่พี่น้องเอ้ย
เอาลง
ว้าได้อีกแล้วพี่น้องใช่ฮะ มันพี่น้องเอ้ย ได้หลายเติบเลยเด้อพี่น้อง ผลงานกะ ดูโอเคอยู่พี่น้องเอ้ย กำลังกวนหา เห็นอีกเลยพี่น้อง ปลาคอ นี่ เสร็จไปหนึ่งลาย อันนี้ก็งมแล้วไปที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งผลงานนำกันพี่น้อง ผลงานมานี่พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง
อาหารเที่ยง อาหารเที่ยง สิเฮ็ดเมนูหยังเด้เนาะมื้อนี้
นี่พี่น้อง เบิ่งนำกัน
ต้มส้ม
อู้ยปลาขอบปลาดุกพี่น้องเอ้ย ได้หลายเติบพี่น้อง ถือว่าเกินคาดคือว่าแหละเฮาคาดไว้ว่าสิได้ดอกจาก 2-3 โต <laughs> แต่ว่านี่ได้บักหลายพี่น้องเอ้ย ปลาเค็งปลาขอปลาขาวก็ได้พี่น้องเอ้ย หอยก็ได้หลายเติบนี่พี่น้อง หอยเชอรี่หอยจูบหอยขมอะไรพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าได้ผลเกินคาดพี่น้องเอ้ยความจริงแล้วน้องก็บ่เลิกไปได้เนาะ ก็แต่ว่าก็ได้หลายแต่พี่น้องเอ้ยน้องบ่ได้ใหญ่ เอาละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็เฮาสิได้ขออำลาพาจากผมพี่น้องกันเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต่ายเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยบ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเด้อพี่น้อง
ไหน เทไปปุ่นมาเลย
บ่าวต่ายสิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพี่น้องเอ้ย ก็ขอบบุญขอบคุณ FC วัสดุทุกคนที่ติดตามให้กำลังใจบ่าวต่ายพี่น้อง